สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED อีกเช่นเคยเลยมีข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวแฟนหงส์แดงลุ้น Federico Chiesa สำนักข่าวชื่อดังฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังยืนยันหงส์แดง liverpool เริ่มคุยกับยูเวนตุสถึงโอกาสคว้าตัว Federico Chiesa พร้อมระบุนักเตะไม่ปิดโอกาสย้ายไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีก liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการติดต่อสอบถามยูเวนตุสถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับ Federico Chiesa ปีกทีมชาติอิตาลีช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันว่าเคียซ่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของติอาโก มอตตาเฮดโค้ชยูเวนตุสและล่าสุดโรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ว่า liverpool ได้มองดาวเตะวัย 26 ปีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเสริมทัพช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์และเริ่มมีการทาบทามแล้วนอกจากนี้โรมาโนระบุว่าเคียซ่าซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับม้าลายแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามีความสนใจอยากย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกเช่นกันสำหรับฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาเคียซ่าลงเล่นให้ยูเวนตุสรวมทุกรายการ 39 นัดทำ 10 ประตูเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ